ผ้ายันต์พระนารายณ์ทรงครุฑประทับพระราหู เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี วัดไตรมิตรวิทยาราม จังหวัดกรุงเทพ พ.ศ. 2548 ขนาด 14 x 16 นิ้ว ด้านหน้าจะเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑประทับพระราหู ล้อมรอบไปด้วยอักขระเลขยันต์ต่างๆ ส่วนด้านใต้จะเขียนว่า วัดไตรมิตรวิทยาราม พระเทพภาวนาวิกรม เจ้าคุณธงชัย ซึ่งจัดสร้างในตอนที่ท่านอยู่ในสมณศักดิ์ชั้นเทพนั่นเองครับ ผืนนี้สภาพสวยสมบูรณ์ หมึกสวยคมชัด ผ้าไม่ขาด หนาเก่าได้อายุ เก็บผืนนี้ผืนเดียวคุ้มครับ แขวนไว้ที่บ้านก็ดี ไว้ที่ทำงานก็ได้ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่ต้องการเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง ทำมาค้าขาย แก้เคราะห์ร้ายปีชงเป็นต้นครับ ท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพครับ